ปีมะเมีย สัตว์ประจำปีเกิดคือ ม้า พระบรมธาตุเจดีย์ วัดพระบรมธาตุ อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก เป็นวัดเก่าแก่ สร้างขึ้นเมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ 18 ชาวบ้านเรียกว่า วัดพระเจ้าทันใจ เนื่องจากเป็นที่ประดิษฐานพระเจ้าทันใจ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ และมีตำนานว่า สร้างเสร็จใน1 วัน พระเจ้าทันใจนี้ ร่ำลือกันว่าศักดิ์สิทธิ์นัก จริงๆแล้ว พระเจ้าทันใจมีอยู่อีกหลายวัด แต่ที่เป็นที่นับถือมากที่สุดคือ ที่วัดพระบรมธาตุ พระครูพิทักษ์บรมธาตุ หรือทองอยู่ เจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุได้จดจำเอา รูปทรงของเจดีย์ชเวดากองมาสร้างครอบเจดีย์องค์เก่า ซึ่งมีรูปทรงสมัยสุโขทัยไว้ และยังสร้างพระบรมธาตุองค์เล็กๆ 16 องค์ และเจดีย์ใส่พระพุทธรูปอีก 16 องค์ และโขงจุดไฟเทียนอีก 6 โขง ไว้รายล้อมเจดีย์องค์ใหญ่ด้วย ด้านซ้ายมือของเจดีย์จะเป็นทางเข้าวิหารเก่า ครึ่งตึกครึ่งไม้ และเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป ปูนปั้น ปิดทองปางมารวิชัย ภายในวิหารยังมีธรรมาสน์เก่า เป็นไม้แกะสลักอย่างวิจิตรงดงาม ทางซ้ายของเจดีย์เป็นพระอุโบสถ ครึ่งตึกครึ่งไม้ มีประตูไม้แกะสลัก รูปป่าหิมพานต์ หน้าบันและจั่ว เป็นไม้แกะสลักไว้อย่างวิจิตร หน้าบันที่สวยมาก จะอยู่ทางด้านหลังของพระอุโบสถ บานหน้าต่าง เป็นภาพพุทธประวัติ ใช้ไม้แกะสลัก ปิดทองสวยงามมาก วัดพระบรมธาตุ เป็นวัดที่กล่าวได้ว่า สวยงามที่สุดในจังหวัดตาก ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ จะมีชาวบ้าน เป็นจำนวนมาก นำดอกไม้ธูปเทียนมาบูชา นอกจากนั้น ยังมีงานประเพณีที่สำคัญอีกงานหนึ่ง คือ ประเพณีขึ้นธาตุเดือนเก้า คำบูชาพระธาตุ ตั้งนะโมสามจบ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะราตะ อัตถิ จตุเกสาธาตุยา คันทวรัง ทิตัง ปะระมา ธาตุ เจติยัง อะหัง วันทามิ สัพพทา